สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนการบวกลบและคูณทศนิยมไปแล้วนะคะ วันนี้เรายังเหลือการกระทำอีกอย่างหนึ่งก็คือการหารทศนิยม ซึ่งการหารทศนิยมเนี่ย มันจะมีอยู่2ลักษณะนะคะ ก็คือถ้าเราหารทศนิยม โดยที่ตัวหารเป็นจำนวนเต็ม ก็คือจะมีวิธีการแบบหนึ่ง กับการหารทศนิยมด้วยทศนิยมกันเอง ก็จะมีวิธีการหารที่แตกต่างไปอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะเริ่มจากการหารทศนิยมที่ตัวหารเป็นจำนวนเต็มก่อนนะคะ ถ้าเราจะหารลบ 65.25 ด้วย 15 เราก็ต้องคำนึงถึงเครื่องหมายก่อนนะคะ ตัวตั้งของเราติดลบ แต่ตัวหารเป็นบวก ลบหารบวกคำตอบของเราเนี่ยติดลบแน่นอน เราพิจารณาที่เครื่องหมายก่อน เสร็จแล้วเวลาหารเราก็หารตัวเลข 65.25 แล้วหารด้วย 15 ได้เลยนะคะ ทีนี้เพื่อให้เห็นขั้นตอนของการหารชัดเจน ครูจะใช้วิธีการหารที่เป็นการหารยาว ก็คือเราก็จะตั้ง 65.25 และหารด้วย 15 เพราะฉะนั้น หารเหมือนตัวเลขปกติเลยค่ะ เริ่มจากเอา 15 หาร 6 ซึ่งหารไม่ได้ เราก็ถัดไปเป็น 15 หาร 65 15 หาร 65 15 คูณ 4 ได้ 60 ใช่ไหมคะ เหลือ 5 นักเรียนเจอจุดทศนิยม นักเรียนใส่จุดทศนิยมที่คำตอบได้เลย เสร็จแล้วดึง 2 ลงมาเป็น 15 หาร 52 ต่อไป 15 หาร 52 15 3 45 เหลือเศษเป็น 7 นักเรียนก็ดึง 5 ลงมา 15 อะไรได้ 75 ก็ 15 5 75 เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ที่เราค้างคำตอบไว้ว่าลบ 65.25 หาร 15 เนี่ยคำตอบของเราติดลบ ถามว่าติดลบอะไรคำตอบก็คือ 4.35 เพื่อให้เราเห็น ขั้นตอนของการหารทศนิยมด้วยจำนวนเต็มชัดเจนขึ้นนะคะ ครูจะให้ตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่าง ก็คือถ้าเราจะหารลบ 0.486 แล้วหารด้วยลบ 12 คราวนี้ตัวตั้งติดลบ ตัวหารก็ติดลบ ลบหารลบคำตอบเป็นบวกแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะไม่มีเครื่องหมายลบเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้ เหมือนเดิมเราตั้ง 0.486 แล้วก็หารด้วย 12 12 หาร 0 ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเราก็เป็น 0 เราเจอจุดทศนิยมคำตอบเราก็ใส่จุด ต่อไปเอา 12 มาหาร 4 ซึ่งหารไม่ได้อีกคำตอบก็จะเป็น 0 ถัดไป 12 หาร 48 12 4 48 ไม่เหลือเศษ ถ้าไม่เหลือเศษเราก็สามารถดึงตัวตั้งลงมาได้เลย 6 12 หาร 6 ไม่ได้เราก็ต้องใส่ 0 ตัวตั้งเราสามารถเติม 0 ไปได้เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้น 12 ตรงนี้ดึง 0 ลงมา 12 อะไรได้ 60 ก็ 12 5 60 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราเมื่อกี้ที่เราคิดไว้แต่แรกแล้วว่าลบหารลบได้บวก บวกคำตอบของเราก็คือ 0.0405 เราก็จะได้คำตอบแล้ว คราวนี้เราจะมาลองดูการหารในลักษณะที่2นะคะ ก็คือการหารทศนิยมด้วยทศนิยม ตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะหารลบ 68.73 แล้วหารด้วยลบ 0.03 ขั้นตอนของการหารทศนิยมด้วยทศนิยมจะเริ่มต้นที่นักเรียนต้องพิจารณาที่ตัวหาร ตัวหารเป็นทศนิยม 0.03 นักเรียนต้องทำให้ทศนิยมตัวนี้กลายเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น 0.03 จะเป็นจำนวนเต็มได้ นักเรียนต้องเอา 100 มาคูณ พอเอา 0.03 คูณด้วย 100 ก็จะกลายเป็น 3 แต่ยังคงติดลบเหมือนเดิมนะคะ เครื่องหมายห้ามเปลี่ยน เสร็จแล้วตัวตั้ง เมื่อกี้เราเอา 100 คูณที่ตัวหาร ค่าจะเท่าเดิมได้ นักเรียนก็ต้องเอา 100 คูณที่ตัวตั้งด้วย เพราะฉะนั้นลบ 68.73 ถ้าเราเอา 100 คูณปุ๊บ ก็จะกลายเป็น 6,873 ซึ่งยังติดลบเหมือนเดิม เสร็จแล้วจากลบ 68.73 หารด้วยลบ 0.03 ก็จะกลายเป็นลบ 6,873 หารด้วยลบ 3 เสร็จแล้วพิจารณาเครื่องหมายก่อนเลย ลบหารลบคำตอบเป็นบวก เพราะฉะนั้นคำตอบของนักเรียนจะกลายเป็นบวกนะคะ ตั้งหาร ใช้หารยาวเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นหารด้วย 3 3 2 6 เสร็จแล้วดึง 8 ลงมา 3 2 6 เหลือ 2 ดึง 7 ลงมา 3 9 27 ดึง 3 ลงมา 3 1 3 เพราะฉะนั้นคำตอบได้แล้วก็คือคำตอบก็จะเป็น 191 ก็จะเสร็จการหารทศนิยมด้วยทศนิยมในตัวอย่างที่ 1 นะคะ คราวนี้เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น ครูก็จะให้ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ตัวอย่างที่ 2 ก็คือลบ 13.76 หารด้วยลบ 3.2 นักเรียนจะเห็นว่าตัวหารเป็นทศนิยมอีกแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องมาดูตัวเลขทศนิยม ที่ตัวหาร 3.2 3.2 ทำยังไงถึงจะเป็นจำนวนเต็มก็ต้องคูณด้วย 10 เพราะนั้น 3.2 คูณ 10 จะกลายเป็น 32 ซึ่ง 32 เดิมติดลบก็ติดลบไว้เหมือนเดิมนะคะ ตัวตั้งลบ 13.76 เมื่อกี้เราคูณ 10 ที่ตัวหาร นักเรียนก็ต้องเอา 10 มาคูณที่ตัวตั้ง 13.76 คูณ 10 ก็จะกลายเป็น 137.6 ยังติดลบเหมือนเดิมนะคะ นั่นหมายความว่าลบ 13.76 หารลบ 3.2 ก็จะกลายเป็นลบ 137.6 แล้วหารด้วยลบ 32 ลบหารลบ ได้บวก คำตอบเป็นบวก แสดงวิธีการหาร 137.6 หารด้วย 32 32 4 128 เหลือ 9 ตรงนี้เจอจุดก็ใส่จุดแล้วดึง 6 ลงมา 32 3 96 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะเป็น 4.3 เราก็จะได้คำตอบเรียบร้อยนะคะ คราวนี้ ครบสมบูรณ์แล้วนะคะ การบวก ลบ คูณ และหารทศนิยม ซึ่งแต่ละการกระทำก็จะมีหลักการ แล้วก็วิธีการคิดที่ไม่เหมือนกัน แต่ถามว่า มันยากไหม ครูคิดว่าไม่น่าจะยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าจะให้นักเรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น นักเรียนต้องฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ ถ้านักเรียนทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ ซ้ำๆ นักเรียนก็จะมีความเข้าใจขั้นตอน แล้วก็จะเกิดความชำนาญในการบวกลบคูณและหารทศนิยม ครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ